ตอนนี้เปลี่ยนอารมณ์อีกแล้วนะครับ กล้าลองกล้าลุยครับ พาไปดูของอร่อยใกล้ตัวอย่างขนมจีนนะครับ คือไม่ได้แค่ทำอย่างเดียว แต่ว่ามีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเขาบอกว่าเป็นอาชีพคนรับจ้างจับเส้นครับ ไม่ได้นวดๆนะแต่ว่าจับเส้นขนมจีนติดตามในกล้าลองกล้าลุยเลยครับ
จับเส้นนึกว่าเมื่อย เชิญค่ะ
สนับสนุนโดย Hilux Revo GR Sport ใหม่ Raise Your Ultimate Ambition
ก่อนออกเดินทางทุกครั้งต้องเช็คสภาพรถตลอดนะครับ ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์ที่ต้องพร้อม แต่ช่วงล่างก็ต้องพร้อมด้วย ผมมั่นใจ Toyota Hilux Revo พลังแกร่งเหนือนิยามคันนี้ เพราะมีระบบช่วงล่างใหม่ Superflex Suspension ทำให้เราลุยไปได้ทุกที่อย่างสบายใจครับ
Toyota Hilux Revo คันนี้ที่มาพร้อมขุมพลัง GD Super Power พร้อมเครื่องยนต์ GD Generation 2 ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า แรงจัดแต่ประหยัดยิ่งขึ้น ลุยไปได้ทุกที่ เห็นดุดันแบบนี้เรากลับนั่งสบายสุดๆ เพราะมีช่วงล่างใหม่ Super Flex Suspension ที่มาพร้อมแหนบกันสะเทือน ผลิตจากวัสดุ High Tensile Steel และโช้คอัพปรับจูนใหม่ รองรับน้ำหนักได้ดีเยี่ยม มั่นใจในทุกการทรงตัว ไม่ว่าเส้นทางจะเป็นแบบไหน ก็ยังรู้สึกนุ่มสบายทำให้เราลุยได้ทุกที่ทุกจังหวัดครับ
ต่อให้เดินทางไกลแค่ไหนก็สบายมากครับ เพราะมี Toyota Hilux Revo พลังแกร่งเหนือนิยามคันนี้ ถือเป็นรถคู่ใจของผมและทีมงานกล้าลองกล้าลุยไปแล้วนะครับ
ผลิตภัณฑ์อาหารที่แปรรูปด้วยการต้มสุกมาจากแป้งธรรมชาติ มีลักษณะเป็นเส้นสีขาวๆขนาดเล็กที่ทั้งนุ่มและลื่นนี้ หลายคนรู้จักแถมยังคุ้นเคยกันดี นี่คือขนมจีนนะครับ ภูมิปัญญาการแปรรูปขนมจีนมีมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันนิยมนำไปทำเมนูต่างๆ ได้สารพัดอย่าง และยังได้รับความนิยมรับประทานกันในแต่ละภาค อย่างที่โรงงานขนมจีนท่าใหม่ ในตำบลและอำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี โรงงานแห่งนี้เปิดมานานกว่า 40 ปีแล้วนะครับ สมัยก่อนจะใช้เครื่องไม้เครื่องมืออย่างที่เห็น จึงทำให้การทำขนมจีนทำได้ยาก แต่ปัจจุบันนี้ใช้เครื่องจักรที่ทันสมัย แต่บางตำแหน่งก็ต้องใช้ความชำนาญเฉพาะ อย่างการโม่แป้งและต้มให้สุก ต้องเป็นคุณพ่อประเสริฐ ดิษฐปราณีตเจ้าของโรงงานขนมจีนมาทำคนเดียวเท่านั้น เนื่องจากต้องรู้จังหวะและอุณหภูมิของน้ำที่ใช้ครับ ทุกวันนี้พ่อประเสริฐบอกว่าง่ายขึ้นใช้แป้งหมักขนมจีนอย่างดีมีส่วนผสมเพิ่มไม่กี่อย่างตักลงไปตีด้วยเครื่องจากนั้นก็ผ่านหม้อต้มขนาดใหญ่ปล่อยให้ไหลไปที่ปลายทางแบบนี้นะครับ จากที่เป็นก้อนตอนนี้กลายเป็นน้ำสีขาวสวยไหลลงไปในหม้อต้มที่ร้อนจัดปลายทางของขนมจีนจะมาอยู่ที่จุดพักปรับอุณหภูมิให้เย็นลงด้วยน้ำสะอาดพร้อมกับอีกหนึ่งตำแหน่งที่คอยตัดแบ่งเส้นใส่ลงในตะกร้าจากนั้นก็จะนำมาล้างเอาเศษแป้งที่ตกค้างออกและทำให้เย็นลงอีกทีถึงตอนนี้เราก็จะเห็นเส้นขนมจีนเป็นรูปเป็นร่างอย่างที่เราคุ้นตากันแล้วซึ่งขั้นตอนยังไม่จบแค่นี้นะครับ
เปียกได้ อันนี้คือเราเอาพวกเศษแป้งพวกอะไรอย่างนี้ออก เอา
ล้างให้เย็นล้าง
ล้างให้มันแบบ ล้างให้เย็นด้วย
ล้างเพื่อลดความร้อน
อันนี้คืออ๋อล้างลดความร้อน มาเลยครับ อ๋อแล้วก็จะไหลไปนู่นเลย ล้วงแล้วฮะ
เส้นขนมจีนจะไหลต่อไปที่อีกตำแหน่งหนึ่งเรียกกันว่าอาชีพคนรับจ้างจับเส้นไม่ได้เป็นอาชีพนักจับเส้นหรือนวดอะไรอย่างนั้นนะครับแต่เป็นการจับเส้นจริงๆเส้นขนมจีนนี่แหละครับทุกคนจะนั่งประจำจุดมีกะละมังใบใหญ่ใส่น้ำเอาไว้เมื่อเส้นขนมจีนมาถึงและใช้มือหยิบจับล้วงมาได้ทุกคนก็จะมือเป็นระวิงแบบนี้ครับ เป็นการทำงานที่อาศัยความว่องไวในการทำงานอย่างมากนะครับแต่ละคนแทบจะไม่พูดไม่จากันซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะมาเริ่มงานกันตอน 10 โมงเช้ายิงยาวถึงแค่บ่าย 3 โมงดังนั้นมีเวลาทำงานแค่ 5 ชั่วโมงใครเร็วเท่าไหร่ก็ได้ค่าแรงมากเท่านั้นครับ
ที่เห็นเขานั่งจับเนี่ยมันจะมีหลายขนาดมาก มีเป็นตะกร้าก็มีเป็นแบบโฟมขนาด 1 กิโลกรัมก็มีครึ่งกิโลกรัมก็มี
ค่ะ
อันนี้คือค่าแรงคือได้จากการจับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ใครทำเร็วทำไวก็ได้เยอะ
ใช่ค่ะ
ค่าแรงนี่คือคิดยังไงบ้างครับลา
ค่าแรงเนี่ยคิดเป็นรายกิโลค่ะ
รายกิโล
ใช่ค่ะ
1 กิโลกรัมคิดเท่าไหร่ครับ
1 บาทค่ะ
กิโลกรัมละ1 บาท
ใช่ค่ะ
จะเป็นเล็กใหญ่ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อกิโลกรัมละ1 บาทนี่คือค่าแรงของแต่ละคนแปลว่าในช่วงเวลาตั้งแต่ 10 โมงจนถึงบ่าย 3เร่งมือเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ไวเท่าไหร่ก็โอ้โหเท่านั้นเลย
ก็ได้เยอะใช่ค่ะ
เยอะสุดในนี้เนี่ยมีคนทำได้กี่กิโลกรัมครับต่อวัน
อ่า400ค่ะ
โอ้400 กิโลเลยเหรอฮะ400 กิโลกรัมต่อวันไม่แน่นะฮะอาจจะเป็นคนใกล้ๆตัวผมนี่ฮะนี่ฮะเขาไวจริงๆมือฉมังเขาเรียกว่าอะไรฮะตัวแม่เหรอครับ
ตัวแม่เนี่ย
ตัวแม่แห่งวงการจับเส้นเขาบอกแบบนี้อ๋อ
การจับเส้นขนมจีนดูเหมือนจะง่ายๆนะครับ แป๊บๆทำเสร็จ แถมมีให้เลือกว่าจะจับใส่ในตะกร้าน้ำหนักสักกี่กิโลกรัมนั่งทำงานแป๊บเดียวก็รับเงินละ งานนี้มาถึงทั้งทีก็ต้องลองดูหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง บอกเลยนะครับ ว่ากว่าจะได้สักหนึ่งจับ เก้ๆกังๆทำไม่ถูก พรุ่งนี้มาลุ้นและเอาใจช่วยนะครับ ว่าผมจะทำงานนี้ได้สักกี่บาท ที่สำคัญมาโรงงานขนมจีนทั้งที ก็ต้องพามาชิมของอร่อยของที่นี่ ห้ามพลาดนะครับ คณาวิทย์แหวนวง และนเรศปาทานถ่ายภาพ แล้วพบกันใหม่ กล้าลองกล้าลุย สวัสดีครับ
นี่แหละครับ พรุ่งนี้มาลุ้นกันต่อนะครับ ว่าอาชีพของคนจับเส้นเนี่ย ผมเองเนี่ยจะลองทำแล้วเป็นยังไงบ้าง จะได้สัก 1 กิโลกรัมหรือเปล่าด้วยเอาแต่ว่าบอกเลย
เละแน่ๆ
อร่อยมาก อิ่มท้องด้วย
เออ
คลุกน้ำปลาก็ได้นะ
ติดตามต่อ ครับ
พูดถึงเอาเส้นขนมจีนมาคลุกน้ำปลาก็ได้
อร่อยนะ รู้เลยว่าอยู่ที่ไหน <laughs> ทำบ่อยเหมือนกัน